ตาจับตาคุณเขียวดำท่านผอ.
โอ้นี้เอาละครับ
ทิศ
มาดูครับว่าใครจะคว้าชัยไฟนี้ เคยใช้บริการกันมาแล้วมาดูไฟนี้ครับ มาดูครับใครกินใครวันนี้ 40,000 กับ 1,000 เจอกันมาแล้วที่ท่าไหไหทอง เมื่อ ปีที่แล้วว่างั้นเถอะ ท่าไหนัดแรกนน โยกเข้าไป เตะขาครับไอ้เจ้าแชมป์ พยัคฆ์มงคล ทีมงานช่างถาถาวรไกรศรี วันนี้กับวันนั้นจะเหมือนกันไหม
โอ้คนละวันแล้วก็คนละปีด้วยค่ะ เจอกันวันนี้
นี่ครับ
41,000
ยอดอัศริยะโคจรมาเจอกัน นักมวยเงินแสนในอนาคตล่ะครับ
ยกที่หนึ่งครับ แดงนี่น้องแชมป์น้ำเงินพยัคฆ์มงคล
ดูครับ มาถึงชั่วโมงนี้ครับถือว่าชื่อชั้นกระดูกมวยไม่เป็นรองกันแล้ว จับขาได้ เจ้าแชมป์ก็ตี พยัคฆ์มงคลก็ขวางบัง ตีคืนเอาเข่าเจอเข่า ใครจะตีแรงแทงเจ็บกว่าเอา
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งห้ายกนะห้ายกนะ 41,000
โอ้โห
โอ้ ยกผ่านไป
โอ้โห
เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับโปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วก็หน้าฝนนี่รองรับได้สบายเลยนะสำหรับตลาดบิ๊กไนท์สำโรงนี่
โอ้เสียน้อยเสียน้อยเอา
ยกสองครับยกสอง
เอาละครับ
มาน้องแชมป์ครับ
ขวาเจอขวาครับขวาจะ
พยัคฆ์มงคลน้ำเงิน น้องแชมป์นี่แดง
นี่คู่นี้ถูกคู่นะครับท่านผู้ชม
น่าดูน่าชมน่าตาม
ประเภท ฝีมือทั้งคู่ เอา เขา ถึงหลอกเข่า ใครจะตีแรงกว่าครับ เอา ทำลง 5 ยกครับ นี่ยก2ไม่ยอมแพ้ เจอพยัคฆ์มงคลอย่างนี้ จับได้อ้าวดูเข่าใน โอ้ดูครับท้าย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 ใครจะรู้ใครจะช็อตเดี๋ยวก็รู้ ต้นอาจจะมองไม่ออกบอกไม่ได้ครับ นอนแล้วครับ3 4 5ครับ มวยถูกคู่บรรดาพี่น้องนักลงทุนได้เสียแล้วครับคู่นี้ โอ้ยเยี่ยมมาก กระชากคอ โอ้ ดูครับ ใครจะต้นร้ายปลายดี ใครจะต้นดีแต่ปลายร้าย เดี๋ยวก็รู้ ดูเพลงเข่า
ยกสองครับมาที่5ยกนะ
เพลงเข่าของทั้งคู่เพลงเข่าของทั้งคู่เข่า ดูครับสักขวาไม่แขนเอาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้
หนักแล้ว41,000 พักก่อนจ้า
โอ้ ครับคู่เอกเล็กเป็นยังไงโอ้ดีมากๆพวกนี้จะลืมบ้านเสียวบ้านเสียว เอาละครับมาดูยก 3
เอา ยกสามครับน้องแชมป์พยัคฆ์มง
ครึ่งทางครึ่งทาง
ยกครึ่ง
เสียบ เอาละครับเจอแทง โอ้ดู เอาละครับนิ้วเทวดา เริ่มชี้แล้ว ชี้ทางไหนดี เอาละครับ ผู้บรรยายมีหน้าที่สร้างสีสันเท่านั้น
ว่ากันเต็มที่เลยนักมวย
เอาการให้คะแนนเป็นเรื่องของกรรมการ เอา โอ้นี่ต้องบอกว่าถูกคู่สุดๆ ดูครับใครจะเกาะติดชิดใจ ใครจะเกาะติดชิดใจ โอ้ย ต้องบอกว่า เขาในไม่เป็นรองใครครับ ใครจะตีได้ดีกว่ ตอนนี้ยังมองไม่ออกยังบอกไม่ได้ครับ
เอา
ดูไปเรื่อยๆครับ
ยก3ครับน้องแชมป์พยัคฆ์มงคล
ดู ออกขวางแทงเสียบ
41,000
เอาละครับซ้ายเสียบ ขวาเสียบ
41,000
เอาละครับตั้งแขนเสียบเสียบ เอาโอ้ เอาละครับแบบนี้
โอ้3ยกผ่านไป
ไปได้ยกนี้ก็ถือว่าสบายใจระดับหนึ่งว่างั้นเถอะ
มาครับยกที่4ครับ แชมป์ พยัคฆ์มงคล
เอาละครับ พยัคฆ์มงคล คนใจเจอแชมป์ เอาละครับ ดูการขวางการเสียบเข่า ข้างแทง เอาพยัคฆ์มงคลนี่เข้าไปล็อกเข้าไปขวางตีขณะที่แชมป์ก็ตีแข้งคอยสกัด เอาละครับ ใครดีใครอยู่ครับ แชมป์กับพยัคฆ์มงคล
อยู่ครับยก4อ้าว
เอาละครับ
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือพยัคฆ์มงคลก็สั่งลุยแล้วครับบุกแล้วครับ
เอาเจอเข่า เข่าเจอเข่า
ก่อนที่จะดูรุ่นใหญ่เรามาดูรุ่นเล็ก
ดู โอ้ ย ยกนี้ยกสี่ครับ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง โอ้ มันพยาฆาตคู่นี้
โอ้ ได้ใจได้ใจ
เข่า เข่าไปเยอะเลย การเวียนมารับรอง เอาอยู่
โอ้ยยก4ครับน้องแชมป์
เอา
แดงพยัคฆ์มงคลน้ำเงิน
โอ้
โอ้เอกเล็ก41,000แล้วพี่น้อง
ไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีสะดุด้
โอ ไม่หยุดไม่หยุด
ไม่มีเว้นวรรคเลยครับ
ขาลุยทั้งคู่
เอาโอ้ย
โอ้โห ปรบมือหน่อยค่ะพี่น้องครับปรบมือ
41,000จะไปไหน
โอ้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะเอกเล็ก
จะ อยู่อุบลหรือจะไปศรีสะเกษ
กระบูนดอนมดแดงนี่น้องแชมป์ อายุศรีสะเกษนี่พยัคฆ์มงคล ยกที่5ยกสุดท้ายค่ะ
โอ้ยดูครับท่านผู้ชม รักใครชอบใคร รักใครชอบใคร
โอ้โห ใจเกินร้อยใจเกินร้อยทั้งคู่
รักใครชอบใครเอาไว้ในใจ เดี๋ยวยกนี้รู้กัน
เกมกีฬา โอ้โห ยกสุดท้าย
เอาจังหวะสอง แชมป์เดินเข้ามา
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับยกสุดท้าย
แชมป์ยังไม่หยุดแชมป์ยังออกต่อเนื่อง
ตามใดเวลาที่เหลืออยู่ครับทำเลยครับ
คู่นี้เอกเล็กเอกเล็ก โอ้โหใส่กันมันหยดเลยครับ อ้าว ใครแพ้ใครชนะไม่รู้ครับ อ้าว
จบค่ะรอผลอย่างเป็นทางการนะคะผลเอกเล็กของเรา
นี่ครับอาจารย์ดีเด่นสายทันโนเป็นรองัพิติพลกัญญาสาย
คร บ
และก็วรกิจกันตราภรณ์คำตอบสุดท้ายครับอาจารย์เพียงชูไปที่ พยัคฆ์มงคลศิษย์หม้อน้ำ หรืออลงกรมวยไทยครับ
ก็ยินดีด้วยให้กำลังใจน้อง